สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะ วันนี้เปิดคลิปมาแบบว่าชิลๆอยู่บ้านเลย ก็คืออย่างที่เห็นไปในชื่อคลิปนะคะว่าวันนี้เราจะมาทำ Social Detox กันนะคะ เดี๋ยวจะเล่าที่มาของคลิปนี้ก่อนนะคะ ว่าทำไมมิงถึงจะทำคลิป Social Detox นะคะ ก็คือที่โรงเรียนมิงนะคะ มีเหมือนทำโปรเจกต์แบบว่าเป็นสอบนะ เกี่ยวกับ No Mobile Phone One Day นะคะ ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้นะกับ teacher แล้วแบบเป็นสอบ speaking test นะคะ แล้วมิงก็พูดพูดไปแล้วก็ ปล่อยคำหนึ่งออกมาก็คือคำว่ามันก็ดีนะที่เราแบบไม่มีโทรศัพท์หนึ่งวัน เพราะเราจะได้ทำ social detox อะไรเงี้ยแล้ว teacher เขาแบบว้าวกับคำนี้มาก คือเขาชอบมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย เออ social detox น่าทำเหมือนกันนะ เราก็ยังไม่เคยทำจริงๆสักทีนะ เห็นแต่แบบว่าเพื่อนๆทำอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยมานั่งคิดๆนะคะว่าช่วงเนี้ยยิ่งสถานการณ์แบบนี้ที่เราต้องเรียนออนไลน์อะไรต่างๆนะคะ คือเกือบทุกอย่างเลยอะมันเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์หมดแล้ว แล้วมันยิ่งทำให้เราแบบว่าเหมือนจดจ่ออยู่กับในโลกออนไลน์นะคะ จนทำให้เราเนี่ยลืมที่จะหาเวลาเงยหน้าขึ้นมาพักหรือว่าจดจ่ออยู่กับโลกรอบตัวของเราจดจ่อกับคนรอบข้างเราอะไรอย่างนี้นะคะ คลิปนี้เราก็เลยมาทำโซเชียลดีท็อกซ์กันดีกว่า ก็น่าจะดีกับตัวเราเองด้วยนะคะ ซึ่งมาพูดกันก่อนว่าเราจะโซเชียลดีท็อกซ์ยังไงนะคะ ก็คือ โทรศัพท์และก็ iPad นะคะ เราจะมาเปิดโหมดนี้ เราก็จะมาใช้โหมด work ตรงนี้นะคะ มาดูกันว่าโหมด work ของมิงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ มิงจะเปิดโหมดนี้เวลามิงทำงานต่างๆนะคะ อาจจะเป็นถ่ายรายการหรือว่านั่งทำ storyboard นั่งทำงานนู่นนี่นั่นก็จะเปิดโหมด work หมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาสามารถเลือกแบบว่าเบอร์คนที่สามารถโทรเข้ามาหาเราได้นะ เพื่อนก็จะไม่ได้อยู่ในโหมดนี้นะคะ ส่วนแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ ที่จะสามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้คือจะมี noti ขึ้นนั่นแหละ ที่สามารถโทรเข้าได้โทรเข้าโทรออก แล้วก็มีเป็น Microsoft Teams แล้วก็ Zoom นะคะ ก็คือมีแต่แอปพลิเคชันที่เอาไว้ทำงานทั้งนั้นเลย จะไม่มีพวกเกมไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นที่เป็นโซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่ง Focus Mode อันนี้นะคะ ที่จะเปิดได้คือต้องอัพเป็น iOS 15 ก่อนนะ วันนี้ก็จะเปิดโหมด Work เอาไว้ทั้งวันเลยนะคะ นี่ ก็ตอนนี้จะไม่สามารถเล่นโซเชียลหรือว่าติดต่อกับเพื่อนในโลกโซเชียลได้นะคะ โอเค อึนเลยอะ <laughs> ว่าไม่ได้จับแล้วอะเราจะไปทำอะไรอย่างแรก ไปกินข้าวแล้วกันเนาะ ไป เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะ มาดูกันนะคะว่าข้าวเช้าวันนี้มีอะไร ก็เราจะมาทำแซนด์วิชกินกัน ชึบ ก็คือตอนเช้าอ่ะมินก็จะกินแค่แบบแค่นี้นะคะแบบกินง่ายๆ อร่อย อะไรเบฟ คือไม่รู้มีใครเป็นเหมือนมิงไหมอะแบบ มิงก็กินของร้อนไม่ค่อยได้ต้องรอให้มันเย็นกว่านั้นสักนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยไม่จะได้กินแต่ของอุ่นๆตลอด ถ้าใครเป็นเหมือนกันก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ไม่รู้มิงเป็นคนเดียวหรือเปล่า นี่แล้วก็ตบท้ายด้วยผลไม้นะคะ ตอนนี้เราเดินมาเซเว่นนะคะ จะมาหาซื้ออะไรแบบไปตุนไว้ที่บ้านกินซะหน่อย ได้มาแล้วเอาไปตุนที่บ้านโอ้ดูสายไฟดิ <laughs> เดี๋ยวจะเดินกลับบ้านนะคะคือเซเว่นเนี่ยอยู่ท้ายซอยมิ้ง ก็เลย ไปไปมามาง่ายมาก นี่ทุกคนดูมีดอกไม้ด้วยนี่ดอกอะไร ดูสิ น่ารักอ่ะ ระหว่างทางเดิน <laughs> ตอนนี้นะคะกลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้ว อยู่บนห้องของตัวเองแล้วนะคะเราก็เลยจะมาทำสิ่งต่างๆกิจวัตรของเรากันที่เรามีภารกิจจะต้องทำวันนี้ก่อนอื่นเลย ใช่แล้ววันนี้เราจะมาทำการบ้านกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวทำงานต่อแต่ว่าเดี๋ยวทำการบ้านก่อน เรียบร้อยตอนนี้นะคะเราก็พร้อมที่จะทำการบ้านแล้วก็คือโรงเรียนมิงตอนนี้ใกล้จะปิดเทอมแล้วทุกคนจะให้ดู assignment ของมิงนะคะ นี่ assignment เหลืออยู่ 3 อันเท่านั้นนะคะเราก็จะหมดสิ้นแล้วซึ่งเดี๋ยวที่จะสอบวันจันทร์นี้นะคะคือวิชาชีวะนะทุกคนจริงๆแล้วเอกมิงนะคะเหลือสอบแค่วิชาเดียวเท่านั้นคือก็เหมือนวันสอบปกติเนาะที่เขาจะแบบสอบหลายๆวิชาในวันเดียวกันอะไรอย่างนี้นะบางคนอาจจะงงอ้าวไม่ได้เรียนหรอวิชาอื่นก็เรียนเหมือนกันนะคะแล้วก็สอบไปแล้วแต่ว่าไอ้วันที่เขาสอบรวมใหญ่เนี่ยมันก็เอกอื่นๆก็จะมีสอบฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งเอกมิงอะเรียนแค่ชีวะนะคะฟิสิกส์เคมีก็คือไม่ได้เรียนเราก็เลยสอบแค่วิชาเดียวแล้วเราก็จะปิดเทอมซึ่งปิดเทอมเนี่ยก็น่าจะมีคลิปออกมาให้ได้ดูกันเยอะมากขึ้นนะคะอดใจรออีกสักนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้แบบว่า มันมารุมมาตุ้มมากๆ <laughs> ให้ดูว่าอันนี้คือบรรยากาศของมิงเวลามิงนั่งทำการบ้านนะคะ ก่อนอื่นเลยที่จะเริ่มทำสิ่งต่างๆได้บนโต๊ะก่อนจะทำการบ้านนะคะเราต้องสร้างบรรยากาศ ให้ดูวิธีของมิงนะคะ ก็คือการนี่ทุกคนมิงก็จะจุดเทียนหอมนะคะกลิ่นอะไรดี เอากลิ่นนี้ เราก็จะจุดเทียนหอมนะคะ มิงวันนี้เลือกใช้เป็นกลิ่น Water Mountain นะคะเขาเขียนเอาไว้ว่าจะเป็นกลิ่นแบบว่า clean water and green mountain นะคะ คือใช่มันกลิ่นแบบที่เขาอธิบายไว้จริงๆเลยอะเพราะว่าดมแล้วมันก็จะรู้สึกแบบ สดชื่น เย็นๆ มันรู้สึกแบบว่า fresh มากเลยนะกลิ่นเนี้ย นี่นะคะมิงก็จะวางลงไป อันนี้เป็นโคมละลายเทียนนะคะ ก็เปิดไฟ เปิดม่านเรียบร้อยสว่างไสว ทำการบ้านกันค่ะ
อุ้ยมิ้งดูคลิปนี้น่ารักมากเลย เนี่ย
ทุกคนแม่เปิด TikTok ให้ดู <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ก่อน
เอา
มิงอะทำโซเชียลดีท็อกอยู่แม่
เอาเหรอ
แล้วแม่ก็เอา TikTok มาให้ดู
ขอโทษ เดี๋ยวแม่ดูคนเดียว
<laughs> แล้วนี่จะเมาส์มาทุกคนว่าเมื่อกี้คลิปที่แม่เอาให้ดูคือคลิป BTS ใน TikTok แม่เป็นอาร์มี่ทุกคนระหว่างเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยแม่ก็ได้เป็นติ่งเกาหลีแล้ว <laughs> ตลกอะ
เอาไม่รู้ว่าถ่ายคลิปดูตัดออกเลยนะ
อย่าลืมพักยืดเส้นบ้างนะทุกคน เดี๋ยวเส้นมันจะยืด ถ้าเกิดเราจ้องหน้าจอคอมนานๆอะไรเงี้ย ให้เราอะหันไปมองอะไรที่เป็นสีเขียวบ้างนะคะ มันจะทำให้เราแบบว่าผ่อนคลายขึ้น สายตาจะแบบผ่อนคลายขึ้นนะคะ ลองดู ทุกคนและมิงมีตัวช่วยมาแนะนำนะคะ ก็คือ นี่ มิงกลับไปเห็นมาในทวิตที่เขารีวิวกันว่าแบบแตะแล้วหายปวดเลย ก็แบบเฮ้ยขี้โมหรือเปล่า ก็เลยลองซื้อมาดูนะคะ อันนี้มิงสั่งมาจาก Lazada นะ เขียนไปว่าแผ่นแปะแก้ปวดหลังนะคะ คือมันเป็นของญี่ปุ่นนะ แต่ว่ามันชื่อว่าแบรนด์อะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เนี่ย แคปไปได้นะคะ แล้วจะบอกว่ากาวเขาแน่นมาก แล้วก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ น้องก็จะออกฤทธิ์ช่วยเราให้ผ่อนคลายขึ้น ทีนี้ก็เดี๋ยวจะไปทำการบ้านต่อนะคะ เหลืออีกไม่กี่หน้าแหละ ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วทุกคน จะขอไป นอนพักสักแบบ <laughs> ไม่ไหวแล้ว นอนสัก5 นาที10 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวจะ ลุกขึ้นไป ทำอะไรรอดูกัน ทุกคนตื่นมาเพราะว่าพี่ไปรษณีย์โทรปลุกนะคะ มาดูกันว่ามิ้งสั่งอะไรมา เจ๊ดิง นี่สั่งเป็นเคสโทรศัพท์มา คืออยากได้เคสแบบนี้มากเพราะว่ามันเป็น glitter แล้วแบบคนอย่างมิงอะ ชอบอะไรแบบ เรียกว่ากระแนะกระแหน่นิดนึง <laughs> เนี่ยทุกคนน่ารักปะมันเคสใสที่มี glitter เฮ้ย ชอบอ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำอะไรกันที่ไม่ใช้โซเชียลนะคะไปดูกัน ทุกคนต่อไปนะคะเราจะมาทำสิ่งที่เราแบบนั่งมองมันมาหลายวันแล้วแต่ว่ายังไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำสักทีนะคะ วันนี้เราจะมาจัดโต๊ะเครื่องแป้งของเรานั่นเองนะคะวันนี้โต๊ะเครื่องแป้งของมิงจะต้องสะอาดได้แล้ว <laughs> ทุกคนดูสภาพของน้องตัวนี้ดิแบบ รกมาก มาวันนี้โต๊ะเครื่องแป้งของเราจะต้องสะอาดเหมือนใหม่กริบนะคะเตรียมถุงมาแล้วว่าวันนี้มันจะต้องมีทิ้งอะไรแหละนะ โอ้โหดูกระเป๋าแปรงแต่งหน้านี่คือแบบเขอะมากเดี๋ยวจะทำความสะอาดน้อง นี่ก็คือเส้นผมที่ขาดหลุดร่วง โอ๊ยหนังสือภาษาเกาหลีมาอยู่ตรงนี้แล้วหนึ่งอ๋อนี่จะให้ดูว่าอันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของมิงไม่ใช่กระเป๋าเป็นกล่องเครื่องสำอางนะคะของ คาบูโดสมันแบบน่ารักมากเลยทุกคนดูดิ เก็บให้เรียบร้อย อันนี้คืออะไรเนี่ย นี่ ว้าว กล่องนี้ไม่ได้เปิดเลยไม่รู้ว่ามีอะไร เป็นของที่ไม่ค่อยได้หยิบใช้นะคะก็คิดว่าน่าจะมีหมดอายุบ้างแล้วล่ะโอเคนี้หมดแล้ว หมดแล้ว น้องๆสกินแคร์ของเรานะคะก็เก็บ ไว้ในนี้แล้วก็ เปิดใช้ในกล่องนี้จะได้หยิบอันที่แบบอยู่ข้างๆมาใช้ด้วยมันจะได้หมดสักที บำรุงผม แป้ง บำรุงผมเหมือนกัน เรียบร้อยสำหรับกล่องเครื่องสำอางกล่องนี้สิ่งนี้คือครีมซอง Clear Nose ที่ใช้หมดไปอ่ะทุกคน <laughs> ยังไม่ได้ทิ้งเป็นไง เป็นไงสะอาดเรียบร้อย ติ้ง ตอนนี้ค่ะถึงเวลาอาหารเที่ยงของเรานะแต่ว่าตอนนี้คือ5 โมงเย็นแล้วเด้อ ก็คือไม่ได้ใช้โซเชียลเราก็มีอะไรทำเพลินๆของเราไปนะคะวันนี้ข้าวเที่ยงของเราที่ตอน5 โมงนะคะก็คือนี่ข้าวขาหมู แอปเปิลนะคะแล้วก็มีน้ำหวาน แล้วก็มีปลาท่องโกปลาท่องโก ปลาท่องโกจิ้มนม เนี่ยทุกคนว่าดูมือนึงของมิงมิงกินแบบข้าวขาหมูก็แบบ มีมื้อดงมื้อดึกอีกอะแต่ว่ามันไม่อ้วนเลยนะมิงเป็นคนกินเยอะนะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่มิงทานข้าวเย็นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมา เตรียมชุดนะคะที่จะไปถ่ายงานกันนะโอเคมาช่วยกันเลือกชุดนะทุกคนว่าอยากได้ชุดไหน แต่ว่ากว่าคลิปนี้จะออกไปอ่ะมิงก็น่าจะไปถ่ายนู้นจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อนๆช่วยกันเลือกทิปไปแล้วกันนะคะ อันนี้ตัวนี้ผ่านตัวนี้เอาไว้ ก็มีกางเกงขาว ใส่กับเสื้อตัวนี้ไหม เพราะว่าตัวเนี้ยมีสีขาวเหมือนกันเทคนิคของมิงเวลาเลือกชุดนะคะจะเลือกชุดที่เสื้อกับกางเกงเนี่ยมันมีสีแบบเหมือนกันมันจะแมทช์กันสักแบบสีใดสีหนึ่งเล็กๆน้อยๆก็ได้อีกมันก็เลยเข้ากันมาก เห็นปะ เฮ้ยตัวเนี้ยตัวนี้เลยไหมแบบนี้ถ้าวันนั้นใส่รู้สึกว่าโป๊ไปก็มีเสื้อคลุมเอาไว้แบบ เอาแบบคลุมไหล่สักนิดนึงก็ ถ่ายรูปเก๋ๆมาเสื้อมาแล้วทุกคนมิงก็เพิ่งรู้มิงมีแต่เสื้อขาวๆอ่ะเป็นเกงขาสั้นตัวนี้ก็น่าจะได้นะก็น่ารัก เฮ้ยก็น่ารัก นี่ก็ กางเกง ได้ซื้อ ได้ชุดแล้วทุกคน4ตัวแบบนี้เลย คือเนี่ยไม่มีโซเชียลอะเราก็ ทำอะไรเพลินๆของเราไปอะก็มีกิจกรรมที่มันสามารถทำได้จนหมดวันแบบลืมเรื่องโซเชียลมีเดียไปเลยอะรู้สึกว่า ได้คุยกับคนรอบข้างมากขึ้นได้ทำนู่นทำนี่ดูแลตัวเองจัดห้องอะไรเงี้ยมันก็มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะการไม่ใช้โซเชียลเนี่ยแต่เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะขอไป ต้มมาม่ากินก่อนนะคะเป็นมื้อเกือบจะดึกแล้ว <laughs> เราก็ไปต้มมาม่ามาแล้วนี่ มาม่าเกาหลีนะคะเป็นมื้อโปรดของมิงตอนเวลาแบบนี้มากที่สุดเลยทุกคนมาม่าเกาหลีกับไข่ลวกหรือว่าไข่ออนเซ็นเป็นอะไรที่แบบ ต้องไปลองนะ มีอีกเมนูหนึ่งนะคะก็คือต็อกบกกีนี่ก็เป็นเมนูโปรดที่ต้องทานคู่กันนะคะสองเมนูนี้ ก็จบไปแล้วนะคะ วันหนึ่งสำหรับการที่ไม่มีโซเชียลมีเดียเลย1วันนะ ตอนแรกก็คิดว่าแบบเฮ้ยจะทำได้หรือเปล่าคลิปนี้มิงจะแบบลงแดงหรือเปล่าแต่ว่าเฮ้ยเราก็รู้สึกว่าไม่มีโซเชียลเนี่ยเราก็มีอะไรอย่างอื่นให้ทำเต็มไปหมดเลยนะ อย่างเช่น1วันเนี่ยก็ผ่านไปเร็วมากๆเลยอะวันนี้ครบ1วันแล้วที่มิงไม่ได้เล่นโซเชียลทุกคน มิงทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะ ลองไปดูอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นประโยชน์สำหรับตัวเองด้วยนั้น แล้วก็คนรอบข้างเนี่ยเราก็จะมีเวลาให้มากขึ้นด้วย ลองไปทำโซเชียลดีท็อกซ์กันได้นะคะ แล้วก็เป็นยังไงเนี่ยก็มาเมนพูดคุยกันได้เลยนะคะ บางคนเนี่ยแบบอยากจะลองเริ่มดูนะคะ จากการที่ลดการใช้โซเชียลมีเดียลงนะ ก็สัก1ชั่วโมง2ชั่วโมงที่เราแบบว่าปิดเน็ตเอาไว้อย่างเงี้ยก็ได้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้แรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์กับคลิปนี้ไปด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้มีทำคลิปอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดใครไปทำแล้วก็สามารถมาพูดคุยกันได้เลยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้มิงด้วยนะคะ กดปุ่มกระดิ่งด้วยเวลาลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะจะขอไปฟินกับมาม่าเกาหลีก่อนนะคะ บ๊ายบาย